สวัสดีครับ พบกับผมสตีฟ Thitiwat Thongoon นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอ่ะ อ่ะ อัปเดตนะครับ หนังสือรวมโน้ตพิณ แปด ลายชุดที่ สาม นะครับผมอ่าในคลิปนี้นะครับมีอะไรที่อัปเดตบ้างนะครับ ก็มี สอง อย่างด้วยกันนะครับ หนึ่ง คือตัวอย่างการเล่นนะครับ ในลายแห่แบบที่หนึ่งนะครับ ผมได้เล่นตัวอย่างให้ดูนะครับ แล้วก็มีโน้ตขึ้นให้ดูด้านล่างด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ครับหลังจากที่เราดูตัวอย่างเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ผมก็จะเล่นอ่ะจนจบเพลงเลยนะครับ ผมมีทั้งหมด หนึ่งร้อยแปด วรรคนะครับผมส่วนตัวที่สองนะครับก็เป็นตัวอย่างการเล่นเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเป็นอ่าเป็นคลิปที่ผมเล่นนะครับ แต่ผมจะตัดเสียงพิณที่ผมเล่นออกนะครับ เพื่อให้เรานะครับอ่าเล่นพิณของเรานะครับ ใส่ไปในจังหวะนั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่าสำหรับคนที่ซื้อหนังสือเล่มนี้ไปนะครับผมหรือว่ารับเป็นไฟล์ไปนะครับ จะสามารถเข้าดูคลิปนี้แบบเต็มได้ยังไงนะครับผมก็จะมีโค้ดนะครับผมก็คือให้เราสแกนดูที่ อ่าในหน้าที่ หน้าที่สามนะครับ สแกนดูในหน้าที่สามนะครับ ตรงอ่าคลิปสอนนะครับ ตรงที่ผมเขียนว่าคลิปสอนนะครับ เราสแกนดูแล้วมันก็จะเด้งไปที่ YouTube นะครับ พอเด้งไปที่ YouTube นะครับ แล้วเราก็ คลิกที่คำบรรยายนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีตัวอย่างการเล่น แล้วก็จะมี บี เค ที นะครับ บี เค ที ย่อมาจาก Backing Track นะครับผมก็ เป็นแบบนี้นะครับผมที่มีอัปเดตนะครับ เพื่อให้ผู้เล่นนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับ เพราะว่ามีตัวอย่างการเล่นที่ผม ทำให้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสำหรับท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ